สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest ต่อสู้ มาที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ไปที่ธนาคารเขานะครับ มีเรื่องอะไรเอ่ย เป็น quest ต่อสู้ด้วย อ่า เกิดอะไรขึ้น พนักงาน ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี นะพนักงานเขาว่ายังไงเนี่ย โอ้ คุณเป็นคนที่มารับ quest ใช่ไหม กัปตัน ใช่ ขอบคุณค่ะ เราไม่เคย รู้สึกขอบคุณอย่างนี้มาก่อนเลยในเรื่องอะไรเดือดร้อนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ คุณเห็นไหม นี่ My debt อ่ะคนที่เป็นหนี้ปฏิเสธที่จะจ่ายหนี้ไอ้ฉัน ถึงเวลาที่ต้องจ่ายตังค์แล้ว ไม่ยอมจ่ายหนี้ให้อ้าวฉันควรจะทำยังไงดี จะจะต้องสูญเสียงานหรือเปล่า อืม ฉันจะต้องเลี้ยงดูแม่ของฉัน แล้วก็ น่าจะเป็นคนในครอบครัวของฉันนะ โอ้ เอาละเอาละ ต้องผ่อนคลายลงนะ อย่าเครียด <laughs> ได้โปรดกัปตัน ได้โปรดนำ <laughs> คนที่เป็นหนี้กลับมาให้ฉัน เออ หลายคนนะ เติมเติม เอส ด้วย <laughs> ใช่ คนที่เป็นหนี้หลายคนเลยล่ะ เขามีกันกี่คนน่ะ หัวเราะเลยอ๋อคนหนึ่งอยู่ที่โรงแรมเมืองกาโคล่า และฉันเข้าใจว่าอีกคนหนึ่งอยู่ที่เมืองเอเดนเบิร์กอ่าสองเมืองนะ เดี๋ยวก่อน คำตอบของคำถามก็คือ โชคดีนะ ฉันเชียร์คุณ <laughs> สู้ๆ งงเลยพระเอก เอาทำยังไงเนี่ย ตามสองที่ เดี๋ยวขอดู quest เขาให้ทำอะไร อ่า ที่แรกให้ไปเมืองคอกโกล่าอยู่ข้างบนของ อยู่ตอนบนของเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับ ครับ มาถึงเมืองคอกโคล่า ดูซิอ่า โอเค ไปที่โรงแรม โอ้โหโจรสลัด อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองคนหนึ่ง ต้องเป็นคนนี้แน่เลย เอ๊ะมองอะไรฉันนะฮะ ก็ยืมเงินมาจากธนาคารเซนต์ปีเตอร์เบิร์กหรือเปล่า เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ ฉันจะมาตามทวงหนี้ ดูสิฉัน ไม่มีเงินเลยนะเนี่ย <laughs> ดักเกน กินกะลาสี โอ้คุณ เป็นคนหนึ่งที่จะมาจ่าย วันนี้ใช่ไหม ฉันกำลังคอยคุณอยู่อะไรเนี่ย เอาจ่ายเงินมา นี่ แย่ละ ฉันต้อง ดูยกมือยอมแพ้ <laughs> ก็จ่ายที่ยืมเงินมา อ่าออกมาข้างนอก ฉัน ใช้เงินนี้ ในช่วงเวลาที่ดีของฉันเออ อ่าสู้กันมา เอาถ้า แทงไม่ยั้ง อ่า เรียบร้อย เออทำไม เราควรเอาเงินกลับไปเลย อ่าดักเคนกะลาสีว่าไง ใครคือคนจ่ายเงินตอนนี้เนี่ย <laughs> ปล่อยให้พวกเขาล้างจานหรือทำบางอย่างแทน <laughs> ไม่มีตังค์จ่ายก็ต้องไปล้างจานให้เขานะ เอาละเราไปที่ เมืองเอเดนเบิร์กคิดว่า มีผู้คนที่ต้องการให้ฉันจับกุม จะเป็นคนทวงหนี้ได้ใบ ใบแจ้งหนี้ใบรับหนี้ละ โอเคครับไป ต่อที่เมืองเอเดนเบิร์กนะครับมาถึงเมืองเอเดนเบิร์กไปที่โรงแรม ทวงหนี้ <laughs> อ่า เหนื่อยจังเนี่ย <laughs> ไปไปมามา เอ๊ะ พวกเขาอยู่ที่ไหน เอ๊ะอ้าว นักชักดาบโจรสลัดนักชักดาบ เอ๊ะเจอกันอีกแล้ว ทำไมคุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เออ แกอีกแล้ว <laughs> โอ้หมายความว่าไงว่าฉันอีกแล้ว ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ เออฉันรู้สึกเหนื่อยหน่ายจริงๆนะ เอาเงินมาแล้ว อะไรนะ คิดก่อนดิทำอะไรกับฉัน อันตามฉันออกมาข้างนอก โอ้เดี๋ยวก่อนดิรอก่อน มีอะไรเหรอ คุณมาจาก แบงก์เซนต์ปีเตอร์เบิร์กใช่ไหมล่ะ เอาดังนั้น แกรู้ได้ไงว่า ฉันมาที่นี่เพื่ออะไร ฉันมา ทำ quest เหมือนกันนะ ช่วยกันจับ คนหนีหนี้ <laughs> คนเป็นหนี้ อ๋อ แบงก์เวนิส ส่งฉันมา ประสานงานนะจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้แบงก์ใหญ่ที่เวนิสส่งมาเหรอ โอ้ฉันทำงานหนักที่จะจ่ายหนี้ของฉันน่ะ ฉันต้องเลย ต้องมาจับ คนหนึ่งที่เมืองเอเดนเบิร์กอ๋อ แล้วไงต่อล่ะ รอสักเดี๋ยวนะ คุณกำลังตาม ลูกหนี้อยู่ใช่ไหมล่ะ ทำไมเราไม่ทำงานด้วยกันล่ะ ทำงานด้วยกันเหรอ นี่ก็จะมีคนตั้งหลายคนนะ ที่นี่ เราก็จะเห็นใครที่มาอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ดังนั้น จะยากที่จะ ติดตาม คนทั้งหมดได้ นั้นต้องแบ่งกันทำ ก็เป็นความคิดที่ไม่เลวนะ นี่ก็เป็นทริปที่แพงเหมือนกันนะ แล้วก็ พยายามบอกคุณ <laughs> ถึงความชอบเป็นพิเศษ ฉันจะไปที่ นาเทสแล้วก็ลิสบอน อ๋อคุณไปนาเทสกับลิสบอน แล้วก็ไปสังเกต คนที่พยายามจะวิ่งหนี แล้ว ตั้งใจจะนำพวกเขากลับมานะ ฉันก็หวังว่าคุณจะรู้มากเพราะว่า เราลงเรือลำเดียวกันนะ เคยลงเรือลำเดียวกัน <laughs> เคยเป็นลูกหนี้เหมือนกัน เออรู้แล้วนะ เอาละไปทางทางของ คุณเถอะ โอเค เป็นทางที่ดีที่เราจะไปนาเทสก่อน จากนั้นก็ ไป จบที่นั่น
Hello. Welcome to our tavern.
โอเคครับ เราต้องไปที่อู่ต่อเรือเมืองนาเทสนะครับ ครับ มาถึงเมืองนาเทสแล้ว ไปที่อู่ต่อเรือ อ๋อ ใคร คุณคือใคร อ่า ฉัน อ๋อ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้งานง่ายขึ้น คิดว่าคุณ วิ่งหนีมาที่นี่ ไม่มีเงินจะให้คุณเนอะ แล้วก็ขายเรือของคุณ แล้วก็จะได้จ่ายเงินซะ ไม่ ฉันฝันว่า จะใช้เรือลำนี้ โอ้ย ฉันไม่สามารถ เราจะทำยังไงกับเงินที่คุณยืมไปล่ะ <laughs> คุณไม่สามารถ เอาความฝันของฉันไปได้ มุกออน ไปแล้ว อ่า มาสู้กัน เอาละ ถ้าไม่ตาย ฟัน พับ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  ชวบ ชวบ อืม เรียบร้อย กระบวนท่าเดียวจอด ว้าว มีฉากฟันด้วย อ่า นี่ น่าจะเพียงพอนะ ก็ขาย เรือแล้วก็ได้ตังมา เออ โอเค ถ่ายแล้ว แล้วก็ได้ตังค์แล้ว อีก ที่หนึ่งก็ต้องไปที่ลิสบอนนะ อ่า ได้ ใบจ่ายหนี้มาแล้ว โอเค ไปที่ลิสบอนครับ มาถึงเมืองลิสบอนไปที่โรงแรมครับ โอ้ เป็นคนหนีหนี้ชื่อ ฟิโลโซเฟอร์นะ พนักงานแบงค์ <laughs> บอกว่าให้มาตาม ฉันคิดว่าหล่อน จะเชื่องช้าเพราะว่าหล่อนเป็น คนมาใหม่ในงานเออ แต่ หล่อนก็เลยส่งคนบางคนมาตามฉัน หล่อนต้องมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนแก่ ที่เมืองเวแบงก์เวนิสนะ เออมันเป็นปัญหาจริงๆง่าย ในที่สุด จำเงินเหรอ เราต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ เลยต้อง สร้างสรรค์ให้มีคนทำ ทุกคน ก็ต้องตามสิ่งนั้นนั้น ให้ต่อ <laughs> คิดเหมือนกันคิดเหมือนกับฉันไหม นี่มันเปล่าประโยชน์เลย เอามาเอาเงินมา <laughs> ทำไมต้องหาของอย่างนั้นด้วยล่ะ นี่มันเปล่าประโยชน์ <laughs> ฉันบอกว่าเอาเงินมา <laughs> ฉันไม่สามารถ ทำอย่างนี้ ทำไมไม่มีใครฟังฉันเข้าใจเลยเนี่ย เอาละ ต้องเรียนรู้ <laughs> แล้วทำ บางสิ่ง มากกว่า เป็นหมูเหรออภิก <laughs> ก็พระเอกก็พูดอย่างเดียวเอาตังค์ให้ฉัน <laughs> จะมาทวงหนี้ เอาต่างคนต่างเงียบ ฉันก็บอกคุณเดี๋ยวนี้นะ หรือต้องการจะสู้กัน อ้าวโอเคฉันจะให้ เงิน เออดีใจที่มันจะจบอย่าง สงบสุขไม่ต้องมาสู้กัน โอเคเรารวบรวม คน ที่เป็นหนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะ อ่า เดี๋ยวไปทวงหนี้ละ อ่าเขาก็จะถามเพราะเรามี quest ตามหาลูเซียจะ พนักงาน คาร์ลอตต้าก็จะถามว่าเออ คุณ ชูเอา พบลูเซียหรือยังคะ
<laughs>
ยังเลยครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมแน่ใจว่าไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับเธอ เออ กัปตัน เราต้องติดตามเรื่องลูเซียต่อนะ อ่า คาร์ลอตต้าก็บอกว่า ฉันก็ไว้วางใจคุณนะ ได้โปรดหาหล่อนให้พบนะ
Hello.
โอเค
Welcome to our tavern.
ครับ มาถึงเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้ว ตามเก็บหนี้ครบแล้ว ไปที่แบงก์ธนาคาร ดูซิ พนักงานเขาโอเคกับเราไหม โอ้ ไม่นะ กัปตัน ยังไม่กลับมาเหรอ ฉันควรจะทำไงดีกับเหตุการณ์เนี้ย อืม เอาฉันกลับมาแล้ว โอ้ กัปตัน โอ้ คุณใช้เวลานานนะ ช้าจังเลย <laughs> เออ แทนที่จะชักดาบ ไม่จ่ายหนี้กลายเป็นชักดาบสู้ทวงหนี้ละ อ่า ก็คุณส่งฉันไปไกลเพื่อจัดการเนี่ยเนี่ย อย่าเข้าใจผิด ฉันส่งคุณไปเพราะว่าคุณต้องไปที่นั่นอยู่แล้ว <laughs> เราเอาเงินกลับมาหรือเปล่า จะหวังว่าเงินมันจะอยู่กับคุณนะ นี่ไง ขอบคุณกัปตันค่ะ ตอนนี้ฉันก็สามารถแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณคุณมากนะ ฉันก็คิดว่าคุณก็นำมันกลับมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากกัปตัน แล้วก็คนยากจน <laughs> ผัวแม่ ทำไมเรียกฉันว่าผัว เรียกฉันว่ายากจนล่ะ เอาละละ ใจเย็นใจเย็น มันไม่ผิดหรอก เออ คุณทั้งสองคนดูน่าสนุกนะ ขอบคุณกัปตัน เราจะเลี้ยงอาหารคุณสักมื้อ โอเคไหม โอ้ ตามฉันมาเลย <laughs> อ๋อ ได้เลยครับ โอเค ดูเหมือนคุณจะยุ่งอยู่นะ มีธุระนะ
<laughs>
อ่าฉันคิดว่าคงไม่มีทางเลือกแล้ว อะไรเหรอ ก็รู้สึก มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สำคัญ หรืออาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้นะ ผิดปกติเหรอ <laughs> โอเค เคลียร์ quest แล้ว ร่วมมือกับ นักชักดาบ <laughs> คราวนี้ เลเวลขึ้นกันหมดเลย โอ้ ได้ค่าประสบการณ์ต่อสู้เยอะเลย เป็นพันเลย